สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแนวคิดสำคัญเรื่องหนึ่งจากพุทธธรรมนะคะ ก็คือกรรมบถสิบเป็นเหมือนเส้นทางแห่งการกระทำสิบอย่าง ทั้งทางดีทางร้าย ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยอธิบายไว้ว่ามันมีผลต่อชีวิตเรา ต่อสังคมเรายังไงบ้าง เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจหลักการ สิบ อย่างนี้นะคะ ทั้งฝ่ายอกุศลที่เป็นทางแห่งความเสื่อม กับฝ่ายกุศลทางแห่งความดีว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วส่งผลแบบไหนตามที่ข้อมูลเขาว่าไว้นะคะ
ครับ คือข้อมูลนี้เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่ากรรมบทเนี่ยเป็นทางสองแพร่งเลย ทางหนึ่งอกุศลกรรมบท ถ้าเราเดินไปทางนั้นก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาความทุกข์ต่างๆนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือกุศลกรรมบท อันนี้ก็จะนำไปสู่ความสุข ความเจริญ เป็นเหมือนกรอบจริยธรรมพื้นฐานที่เอ่อก็น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ในข้อมูลเขาแบ่งกรรมบถสิบไว้เป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตามช่องทางที่แสดงออกนะคะ ก็คือมีการกระทำทางกายหรือกายกรรม สาม ข้อ แล้วก็การพูดวจีกรรมอีก สี่ ข้อ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการคิด การกระทำทางใจหรือมโนกรรมอีก สาม ข้อ เราลองมาดูทางกายกันก่อนไหมคะ กายกรรม สาม ข้อมีอะไรบ้าง
ได้ครับ กายกรรม สาม ข้อนี่หลักๆ ก็คือการละเว้นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ที่ชัดเจนมากๆเลยข้อแรกก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนชีวิตอื่น อันเนี้ยข้อมูลบอกว่าช่วยลดความโหดร้ายลงไปทำให้เราเห็นคุณค่าชีวิตอื่นๆนะครับ ข้อ สอง ก็การไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าช่วยสร้างความไว้วางใจกันในสังคมนะครับ
ค่ะ แล้วข้อที่สามล่ะคะ เรื่องการไม่ประพฤติผิดในกาม อันนี้ข้อมูลเขาเชื่อมโยงกับผลทางสังคมไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือข้อมูลชี้ว่าการเว้นข้อนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวเลยนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงเลย ส่งผลต่อความสงบสุขในครอบครัว ซึ่งครอบครัวก็เป็นหน่วยพื้นฐานสำคัญของสังคมเราใช่ไหมครับ พอครอบครัวสงบ สังคมมันก็มีแนวโน้มจะสงบสุขตามไปด้วย ลดปัญหาความขัดแย้งไปได้เยอะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ พอมาถึงเรื่องการพูดหรือวจีกรรม มีทั้ง สี่ ข้อเนี่ยคะ อันนี้ก็มีรายละเอียดน่าคิดเหมือนกัน อย่างข้อแรก การไม่พูดเท็จ ไม่โกหก อันนี้ก็เป็นพื้นฐานความน่าเชื่อถือเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ยังมีอีกนะครับ คือการไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดยุยงให้คนเขาแตกแยกกัน แล้วก็การไม่พูดคำหยาบ อันนี้ก็ทำให้เราเป็นที่รัก คนฟังก็สบายใจด้วย และอีกข้อที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนิดนึง คือการไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดอะไรที่มันไร้สาระนะครับ การเว้นข้อนี้เนี่ย ข้อมูลเขาบอกว่าจะทำให้คำพูดของเรามันมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ คนก็ให้ความเคารพมากขึ้น
โห ฟังดูแล้วทั้งกายกรรมวจีกรรมนี้ส่งผลชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่ามโนกรรมหรือการกระทำทางใจนี่สำคัญที่สุด เอ่อทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ครับ เพราะว่ามโนกรรมหรือความคิดเนี่ยแหละครับ มันเป็นต้นต่อเป็นรากฐานของการกระทำและคำพูดทั้งหมดเลย ถ้าความคิดเรามันไม่ดี การกระทำคำพูดมันก็มักจะออกมาไม่ดีตามไปด้วยนะครับ ในข้อมูลระบุไว้ สาม ข้อนะครับ คือข้อแรก การไม่โลภอยากได้ของคนอื่น หรืออภิชฌา การเว้นข้อนี้มันก็จะนำไปสู่ความรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ไปเบียดเบียนอยากได้ของใครเขา
ค่ะ
ข้อ สอง คือการไม่พยาบาทปองร้ายหรือพยาบาท อันนี้ก็คือการปลูกฝังความเมตตาในใจเรา ไม่คิดร้ายต่อใคร บรรยากาศรอบตัวเรามันก็จะดีขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆเลยครับ คือสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
ครับ ความเห็นชอบตามคลองธรรม
อ๋อ ความเห็นชอบ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้องนี่เอง ที่จะเป็นเหมือนฐาน เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเลือกทำแต่สิ่งที่ดีงาม ทั้งทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจด้วย การที่เรามีความเข้าใจที่ถูกเกี่ยวกับเรื่องเหตุและผล เรื่องกรรมดีกรรมชั่วเนี่ย มันจะนำทางให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง เป็นธรรม แล้วก็เจริญก้าวหน้าได้จริง ๆ ครับ
อืม เหมือนกับว่าถ้าเทียบกันการกระทำทางกายกับวาจา มันเหมือนการควบคุมสิ่งที่เราแสดงออกมาภายนอก แต่มโนกรรมนี่คือการปรับที่ต้นตอข้างในใจเราเลย ซึ่งมันจะส่งผลออกมาทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่เลยครับ ภาพรวมก็คือข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยนำเสนอกรรมบถสิบเป็นเหมือนแผนที่นำทางชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ มันชี้ให้เห็นชัดเจนว่าทุกการกระทำความคิดคำพูดของเราเนี่ยเอ่อมันล้วนแต่มีผลกระทบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการเลือกเดินในเส้นทางของกุศลกรรมบถหรือทางแห่งความดีงามตามหลักสิบประการนี้ ก็ย่อมเป็นหนทางไปสู่ความสุขความสงบ แล้วก็ความเจริญที่แท้จริง ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็สังคมรอบข้างด้วยครับ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายที่อาจารย์ย้ำเรื่องสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบที่เปรียบเหมือนเข็มทิศนำทางความคิดของเรา มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมานะคะว่าเอ่อในโลกยุคปัจจุบันที่แบบข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะซับซ้อนเหลือเกิน การที่เราจะสร้างและรักษาความเห็นที่ถูกต้อง ให้มันเท่าทันโลก แล้วก็ยังสอดคล้องกับหลักเหตุผลความเป็นจริงอยู่เสมอเนี่ย เราจะมีวิธีปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้การตัดสินใจ การกระทำของเรามันเป็นธรรมจริง ๆ นอกเหนือไปจากการแค่ละเว้น สิ่งไม่ดีตามที่ว่ามา อืม อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ